ไม่กล้ากินอาหารเสริมในท้องตลาดเป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นยิ่งใหญ่ที่พี่ทำ ccare ขึ้นมาหาจนกว่าจะเจอตัวที่ดีที่สุด มันค่อนข้างที่จะมีข้อมูล Data ต่างๆถาโถมเข้ามาในยุคโซเชียลมีช่องทางให้เราได้เสพสื่อเยอะมากแต่ว่าที่ขอ P เดียวนอกจากงานวิจัยจริงๆความน่าเชื่อถือในตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆความรู้ที่ถูกต้องความเข้าใจที่ถูกต้องขออีกข้อหนึ่งที่อยากให้ทุกคนวัดเป็นหลักยึดเลยคือการวัดผลลัพธ์จริงกับตัวเองสิ่งนี้มันหลอกเราไม่ได้ต่อให้จะมีงานวิจัยที่สวยหรูเบื้องหลังอะเราไม่สามารถดูได้เลยว่าผู้ผลิตหรือว่าเจ้าของแบรนด์เนี่ยใส่สารอะไรให้กับเราบ้างวงการอาหารเสริมเนี่ยมันก็จะมีในมุมที่แบบไม่สามารถกระจ่างในเรื่องนี้ได้ในเรื่องของการยื่นเอกสารเรื่องของการยื่นอย.ซึ่งหลังบ้านมันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนวัตถุดิบเพื่อลดต้นทุนข้อนี้ที่รู้มาตลอดมันเลยทำให้พี่ไม่กล้ากินอาหารเสริมในท้องตลาดมาตั้งแต่ยุคย้อนกลับไปแล้วเป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นยิ่งใหญ่ที่พี่ทำ ccare ขึ้นมาเพราะว่าตั้งใจอยากกินอาหารเสริมที่ตัวเองทำเอง sourcing เองแล้วก็แหล่งผลิตต่างๆที่ตัวเองรู้ถึงต้นตอจริงๆแล้วก็ศึกษาถึงงานวิจัยจริงๆพี่เป็นคนทำอะไรพี่ทำสุดแล้วลงลึกหาจนกว่าจะเจอตัวที่ดีที่สุดให้กับตัวเองและครอบครัวจะต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นพี่อ่ะอาจจะแบบไม่ได้ทำเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าพี่ตอบโจทย์ชีวิตตัวเองตอบโจทย์ชีวิตครอบครัวพ่อกับแม่และคนในครอบครัวที่พี่รักถ้าพี่ไม่ให้ตัวเองจนล้นเหลือก่อนพี่ไม่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองก่อนพี่จะทำสิ่งนั้นให้กับคนอื่นไม่ได้อย่างแท้จริง